ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดอุณหภูมิเดือดๆเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะคริสตัลพาเลสจะเหตุการณ์ตะลุมบอลนาที 66 หรือช็อตใบแดงเต็มไปด้วยข้อถกเถียงของคาเซมิโร่อีกมุมหนึ่งของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็แอบมีโมเมนต์ดีๆระหว่างมาคัสแรดฟอร์ดกับเด็กผีรายหนึ่งซุกซ่อนอยู่ครับเรื่องของเรื่องคือหลังแปลนิ่มๆส่งบอลซุกก้นตะข่ายพาทีมขึ้นนำ 2-0 ต้นครึ่งหลังแรดฟอร์ดที่กำลังฟอร์มฮอตสุดขีดตรงดิ่งไปฉลองประตูแถวมุมธงกับแฟนบอลเหมือนทุกครั้งเพียงแต่คราวนี้มีบางอย่างต่างออกไปเมื่อที่นั่ง ringside บริเวณนั้นมีเจ้าหนูเด็กผีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมายืนรอเฮกับแรดฟอร์ดระยะประชิดภาพต่อเนื่องด้วยอารมณ์สะใจที่มันเกินกลั้นและ passion อารมณ์ร่วมที่กำลังบ้าคลั่งในโรงละครแห่งความฝันทั้งนักเตะทั้งแฟนบอลเป็นอันรู้กันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแรดฟอร์ดพุ่งตรงไปฉลองกับกองเชียร์หนุ่มพวกเขากอดกันตัวกลมก่อนจะแยกย้ายไปทำหน้าที่ตัวเองแน่นอนเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่และพบเห็นได้ทั่วไปในเกมลูกหนังยิ่งในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยแล้วภาพบรรยากาศนักเตะวิ่งไปเฮกับแฟนบอลนี่ยิ่งแทบจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เอาล่ะโมเมนต์ระหว่างแรดฟอร์ดกับเด็กผีเมื่อคืนก็เช่นกันครับหลังฉลองประตูกันเสร็จสรรพทุกอย่างเหมือนจะจบแค่นั้นใช่ไหมหากแต่ช้าก่อนเรื่องราวของพวกเขาดูเหมือนจะมีต่อ part 2เมื่อแรดฟอร์ดน่าจะถูกชะตาอะไรบางอย่างกับแฟนบอลวัยรุ่นรายนั้นเข้าเพราะหลังจบเกมไม่นานสไตรเกอร์วัยเบญจเพสเลือกอัพภาพนี้ลงทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นไม่รู้หรอกนะว่าเด็กหนุ่มที่ผมกอดเป็นใครแต่ผมอยากมอบเสื้อแข่งให้เขารบกวนแท็กชื่อน้องในรูปนี้ทีนะผมจะส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นไปให้แต่สลับไปฝั่งเด็กผีคนดังกล่าวนึกภาพแค่มาดูทีมรักติดขอบสนามแล้วมาคัสแรดฟอร์ดวิ่งมาสวมกอดฉลองประตูด้วยก็ว่าฟินแล้วนะหากแต่หลังจบเกมนักเตะยังอัพรูปโพสต์ตามหาตัวเพื่อส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นให้ถึงบ้านความรู้สึกจะสุดยอดขนาดไหน ที่น่าดีใจแทนน้องมันคือแม้ผู้คนในทวิตเตอร์จะไม่รู้จักไม่ได้มีความข้องเกี่ยวกันเป็นการส่วนตัวหากแต่โพสต์ของแรดฟอร์ดมีคนกดไลค์กดรีทวิตช่วยกันตามหาเด็กผีปริศนาคนละไม้คนละมือรวมกันหลายหมื่นครั้งแล้ว อิจฉาว่าโชคดีจังหวังว่ามาคัสจะเจอตัวนายในเร็ววันนะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ล้วนเป็นไปในทิศทางนี้ บางคนบอกสิ่งที่แรดฟอร์ดทำไม่ใช่แค่ได้ใจเด็กผีที่เขาตามหาหากแต่มันยังได้ใจสาวกเรดอาร์มี่ทั่วโลกแต่อีกมุมก็ไม่วายมีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าดูดีๆรูปนี้มีแฟนบอลเข้ามากอดแรดฟอร์ด 2-3 คนนะคำถามคือแรดฟอร์ดจะให้เสื้อคนไหนล่ะนั่นคำตอบคือต้องรอให้เด็กผีในรูปดังกล่าวแสดงตัวแหละครับ เอาล่ะจากเรื่องราวชวนยิ้มระหว่างนักเตะกับแฟนบอลตัดภาพกลับมาว่ากันต่อที่มาคัสแรดฟอร์ดเพียวๆบ้างสำหรับแรดฟอร์ดต้องบอกว่าปัจจุบันเจ้าตัวกำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงสุดขีดโดยเฉพาะเมื่อได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ด 12 เกมล่าสุดสไตรเกอร์ชาวอังกฤษมีส่วนร่วมกับทีมมากถึง 15 ประตูแบ่งเป็นยิงเอง 11 ลูกบวกกับแอสซิสต์ให้เพื่อนอีก 4 หนเท่านั้นไม่พอหมอนี่ยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราไปครองด้วยเรียกว่ากราฟชีวิตของแรดฟอร์ดกำลังพุ่งทะยานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนและเมื่อทุกอย่างกลับมาเข้าที่เข้าทางไม่ว่าจะผลงานในเกมหรือโมเมนต์นอกสนามคงกล่าวได้ว่ามาคัสแรดฟอร์ดช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ